สมัครสมาชิกช่องเพื่อรับสติกเกอร์ข้างชื่อสุดเท่ที่ไม่เหมือนใครไปเลย เอิมสมัครเข้ามากันเยอะๆนะครับ ขอบคุณครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิป เฮ้ยสวัสดีเช้าที่สดใสพระอาทิตย์กำลังขึ้น มานะครับผม สวัสดีครับผม วันนี้อยู่ในช่อง Toner nine นะครับผม วันนี้อยู่ในเกม Roblox โหมด Mega Mansion Tycoon นะครับผม map บ้านคนรวยของเรานั่นเองนะวันนี้เราก็มาตากอากาศชิวๆยามเช้านะครับผมริมทะเลที่มีสระน้ำนะครับผมนะ เฮ้ยว่ายน้ำเล่นก่อนตอนเช้าโอเค ตัวเปียกแล้ว วันนี้ผมจะพามาทำอะไรเดี๋ยวก่อนอื่นก่อนผมจะไปซื้อรถใหม่นั้น ผมจะพามาปั่นน้ำปั่นกินก่อนนะท่านผู้ชมนะ นี่น้ำอะไรวะสีม่วงเชียว แล้วหลังจากนั้นเราก็มาย่างขนมปัง แดก เอาย่างเสร็จขนมปังหายเวรกรรม โอเคนะครับผมแบบนี้มันมีรถเข้ามาใหม่เว้ยแบบบ้านรวยโอ้โหประตูตีหน้าผากกูเวรกรรม นี่วันนี้เราจะมาดูรถใหม่ของเรากันนะครับผมนะท่านผู้ชมนะเป็นรถที่ราคาโคตรแพงเลยนะเว้ย โคตรแพงนะมีสองคันนะเว้ยเป็น คันห้าสิบ เอ็ม นี่น่าจะ Bugatti หรือเปล่าผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะผมไม่รู้จักยี่ห้อรถเท่าไหร่นะ เดี๋ยวเรามาดูคันละสองแสนก่อนว่ามันจะเป็นหน้าตายังไงนะท่านผู้ชมไหนว่าเรามาดูรถดีสปาออกมาเลย ก่อนอื่นเราก็ต้องแต่งสี เอาสีอะไรดีสียังไม่มา สีเขียวเป็นไงวะคันละสองแสนนี่รถอะไรวะเนี่ย โอ้มีสีท่อนะผู้ชม ทำไมเสียงรถเงียบจังวะไม่มีเสียงท่อเลยเหรอหรือยังไงอ่ะ ผมก็เปิดเสียงดังอยู่นะ เน่ รถคันละสองแสนน่าจะไม่มีอะไรนะท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาดูรถคันละห้าแสนกันว่ามันจะเป็นยังไงกัน อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่บ้านกูดีกว่าบ้านใครวะเมื่อกี้หายวับไปเลย เวรกรรมลืมบ้านตัวเองแล้วนี่จอด เอาลงดิวะ นี่เรามาดูรถคันละห้าสิบล้านดิห้าสิบล้านเลย Bugatti ยัดเข้อย่างเท่เลย นี่เรามาดูดิ เรามาดูสปาออกมาห้าสิบล้าน มาถึงก็ใส่สีเทาให้เลยไป โอ้เสียงท่ออย่างลั่นแล้วดิ เอาสีมันต้นฉบับดิท่านผู้ชมสีนี้ได้ป่าวะหรือสีนี้สีนี้ดีกว่า เออนี่แหละ โอ้โคตรเท่เลย Bugatti ปะเนี่ยท่านผู้ชม
Wow!
ยิดเคอย่างเท่เลยว่ะ วิ่งเป็นร้อยวิ่งเป็นร้อย Bugatti มาลองขี่เข้าเมืองดินี่ขี่เข้าเมือง เมือง Mega Mansion Tycoon ที่เงียบเหงาของเรา กับรถ Bugatti โอ้ไม่ รถมันแรงเกินนี่รถใหม่ ก็เข้ามาซื้อกันได้นะท่านผู้ชมนะราคา ห้าสิบ เอ็ม นะเว้ย ผมว่ามันเท่ดีนะเว้ย Bugatti นี่เป็นไงดูดิ เฮ้ยมันเท่นะเว้ย นี่ขี่มามาจอดโชว์รูม สวัสดีเงียบกิ๊บไม่มีคนสักคน <laughs> รถ bugatti bugatti ขี่ไปไหนต่อวะไม่มีที่ไปละ เอออยากรู้ว่าตรงนี้มันขึ้นไปจอดรถได้จริงปะมันทำมาจริงปะ เออว่ามันขึ้นไปได้จริงๆเว้ย ขี่ขี่ขึ้นไปขี่ขึ้นไป ไปไหนต่อไม่ไปขี่โดดลงตึกได้ปะ <laughs> เดี๋ยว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 นี่ขี่ลงตึก อ้าวบักล่าสุดกูบักเวรกรรม นี่เสียงทอลั่นโอเคท่านผู้ชมก็จะประมาณนี้สำหรับ Mega Mansion Tycoon นะครับผมรถที่เข้ามาใหม่ ก็มาซื้อกันได้นะ ห้าสิบ เอ็ม ก็ถือว่าโคตรแพงแล้วนะเว้ย ห้าสิบ เอ็ม นะเว้ยใน map นี้แม่งแบบแพง โอเคนะครับผมวันนี้ก็ขอจบคลิปตรงนี้นะใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับผมชนฟุตบาทเวรกรรม รถรถ Bugatti Bugatti